ฮัลโหล โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมไอเฮียนะฮะ วันนี้อยู่กับเกม Naruto Mobile เช่นเคยนะ มาฮะ วันนี้แรงค์ต้นเดือนวันที่ 1แล้วนะ เดี๋ยวตามมาดูกันลงแรงค์เป็นยังไงฮะ โอเค ยังมี VIP อยู่หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ ขอดูหน่อยนะ โอเค VIP หมดแล้วว่ะ VIP หมดก็ต้องเล่นมือแล้วนะ
戦闘開始。
เอา ใส่ตัวนี้วะน่ะ โอเค มันก็ยังแรงอยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ซื้อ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  ซื้อซื้อ จันไก่ แชร์ก่อน อย่าลืมแชร์นะ อันนี้ต้องทำทุกคนวันละครั้งเอง แล้วก็มาสวาปตรงนี้ด้วยนะ อย่าลืมมาสวาปกัน อ๋อ ลืมกดอันนั้นหัว เดี๋ยวนะ สักครู่นะครับ แบบเบาเสียงหน่อย โอเค ได้ยินเสียงเฮียชัดเจนแล้วนะ โอ้ ได้14ใบว่ะ รอบนี้ 14ใบมันแรงอะไร เคยขึ้นไป3ดาวนี่มันนับไหม หรือมันนับล่าสุด เฮ้ย ลืมเปิดตัว โห อินาโตะจะเกิดทันทีฮะ โอ้โห เรียบร้อย เกือบ บอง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  ซื้อฮัลโหลโอเค อันที่เคยกดอันนี้มันสะดวกมากเลยนะเอาจริง โหหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบจะรับ ถ้าไม่ได้มันจะบอกว่าไงอ๋อไม่พอ ไม่ออกให้วะ โอเค 4 3ก็ได้มา3 3ก็จะได้ทองนะถ้าจะไม่ผิด โอเคได้ไปยังวะไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ ซัดอย่างเดียว นั่นไงได้ทองจริงๆบอกแล้ว โอเคสวยโย กดสูตรตามเฮียเลยนะจะได้ทอง สวัสดีปีใหม่ทุกคนกันด้วยนะครับเอ้ยยังไม่มา <laughs> หยอกหยอก จันไกล จันไกลนี่ต้องล็อกอินทุกวันอยู่นะ แล้วก็มาสวาป ราเมงให้หมดไปซะ เราจะมาเล่น โอบิโตะกันนะตัวที่มันเล่นยากๆนี่มันมันดีนะ แต่ตัวที่เล่นง่ายๆแล้วก็ไม่เล่น <laughs> มันไม่เร้าใจนะเหมือนจันไกแดงอะ เร้าใจดี โอเคเดี๋ยวขอกด quest ก่อนนะ quest เยอะจัดเลย ชุบ quest มันเยอะหน่อยนะ แต่ก
三代目火影の力、とくと見よ。
็ ติ๊กถูกแล้วก็กระบาด แล้วก็ไปนะ
戦闘開始。
そろそろ頃合い。平和への道を邪魔するな。戦うしかねえだろう。
戦闘開始。
お前も痛みを知れ。しばく転生。
戦闘開始。
ซื้อซื้อซื้อ คงพังเพียงเออเชื่อ มาเดี๋ยวเรา test ไมค์กันเรียบร้อยแล้ว โอเควันนี้รีวันอาทิตย์ด้วยนะก็ เล่นกันไป อันนี้ VIP หมดนะก็ต้องมากดเองอย่างนี้ฮะ <coughs> ก็อย่าลืมมากดกันนะ เฮ้ยโอ้เดี๋ยวว่าไม่โดนตกใจหมด เอ้า ดูดวัวเอาไม่ดูดเหรอ โอ้ ไม่โดนใช่ไหม
ここまでだ。
กาคาชินะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าแบน แต่เดี๋ยวนี้ไม่เจอไอ้นั่นเลยนะไอ้โอบิโตะล่างไอ้มี หน้ากากนั่นนะลายหน้ากากหน้ากากหาย <laughs> นับเข้าไปเต็มตัว และ skill หนึ่งครั้งฮะแล้วมันก็จะหลบทันแบบนี้ฮะ อ้าวตายแล้ว ทูบเข้าไปหนึ่งที <laughs> มันเก่งนะจิระยะร่างนี้นะเก่งเก่ง ก้าวตัวแข่งไปเก่งเลย <coughs> กดตัวแข่งมานี่แบบ น่ากลัวมากนะ สำหรับจิระยะ จานจิ นี้
螺旋丸。
อาจารย์จีร่านนี้ก็เก่งนะถ้าใครเล่นบนมือถือเนี่ยโอ้โหเก่งมากๆตัวหนึ่งเลยฮะ คือมันสับ skill ได้เรื่อยๆ มัน cooldown จะแยกกันปะถ้าจำไม่ผิดนะ แต่เฮียเล่นในคอมมันจะแบบมันสับ <laughs> ยังไม่ได้ตั้งปุ่มที่จะสับ skill ถ้าสับได้มันจะแบบค่อนข้างน่าแบนตัวหนึ่งเลย แล้วก็นี่ฮะ week หนึ่ง มี quest เยอะมากเลยนะได้ทองได้อะไรเพียบบ้านแต่ไทโทษ โอเคโอเค แชร์ฮะ กลับมาโหลด WeChat ไว้เอาไว้แชร์ได้นะเผื่อใครที่เล่นบนคอมนะฮะ ได้ทอง10ทองฟรีๆเลยทุกอาทิตย์นะรายอาทิตย์เวลา week ก็มา swap ตรงนี้ได้ด้วยนะถ้าใครเล่นจบแล้ว ก็ดีนะซื้อรหัสไปมันก็สะดวกดีไม่ต้องมานั่งเล่นผ่านด่านผ่านอะไรนะ <laughs> ใครจะมาลองเช่าเล่นดูได้นะฮะรหัสเฮียก็ค่อนข้างตึงพอสมควรนะ แต่ว่ามือใหม่ก็พอได้เลยได้อยู่นะเดี๋ยวสอนเล่นให้ เดี๋ยวสอน Turn to Pro <laughs> ซื้อว่าจะเก็บตังค์ซื้อคอมมาหน่อยนะตอนนี้ รอคนมาจัด ID เฮีย
戦闘開始。甘い。
ไม่ Yes. น้องอินดีดี้
戦闘開始。
โอคาเมเคดื ซื้อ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  โอเคพอละเดี๋ยวค่อยเล่นนะเกลียดเล่น มาเรามาลงแรงกันดีกว่าวันนี้ อยากเจอตึงๆ จันไกลล่างเสียตังโชยเว้ย เอาดีวะ ไม่มีให้ซื้อด้วยนะฮะอันนี้ Limited Edition โอเคมีใครแจกเราสักตัวไหมไม่มีหรอวะกิวนี้เพิ่งย้ายมานะ <laughs> อยู่กิว top five แล้วมันแบบตึง อยากอยู่กิวอ่อนๆบ้าง โอเคโอเค ตรงนี้มาเอาตังค์ได้ แล้วก็ ตัวนี้เราเกิดแล้วนะไม่ต้องกดละ ตัวนี้ฮะมีโอกาสได้ทอง1 2 3 4โอ้ยได้เขียวได้คุ้มนะ อาซึมะ อาซึมะโอ้โหตีไปตัวเดียววันจันทร์ ยังไม่ตื่นกันสินนะไอ้พวกนี้ ภาพเดียวอะ ฟีด <coughs> มันแจกของค่อนข้างเยอะเลยเอาตามตรง เราไปเปิดแพ็คแล้วด้วยฮะ เฮ้ย อ่ะได้หมวก ฟีด VIP นี่คือตุ่มเดียวจบเลย <laughs> VIP เป็นแบบแม่งทำให้เราติดนะไม่ดีไม่ดีฮะ อย่าหากด VIP อะไรบ่อยเนี่ยจะทำให้เราติดนิสัยขี้เกียจไม่ได้ฮะ เราต้องขยันกันหน่อยมา อ๋อหน้ากากสองก็ยังดีวะ เอาได้ทองด้วยอ๋อดีจังเฮ้ยเดี๋ยวนี้แรงลีได้ทองด้วยอ่ะ เดี๋ยวนี้มันแจกเยอะมากเลยนะเอาจริงทุกคนมันแบบ มันน่าเล่นขึ้นเยอะ โอเค มาฮะเริ่มที่ตาแรกของวันนี้ แรงกระเป๋า จัดไปฮะ ตัวเกรียนๆอย่างนี้จัดไกลจัดไกล
おお、やるじゃないか。
เหี้ยเหรอเนี่ยจ้ะ โอเค
世界に痛みを。
เอ๊ะกดอัดหรือยังอะลืม เดี๋ยวนะเดี๋ยว กดอัดยังวะ น่ากดแล้วเฮียไม่น่าลืม ไม่ใช่ลืมแบบวันก่อนๆเองนะ มัน
俺の刀の錆にしてやる。
ได้
第1回戦、戦闘開始。
ใส่โปเกมอนอะไรล่ะจ๊บ
燃え尽き
นี่ฟันกระเต็มเลือด
火炎中。
分子大爆破。
เอากด skill 2แล้วอะไรวะ
大爆破。
ช่วงกระโดดจับฟันไปที
悪くない戦いだったな。
勝負あり。
โชว์ไบรท์ไปดี
いよいよ
俺に刀を抜かせてみせろ。
始まるぞ。第2回戦、戦闘開始。
อ้าวโดนได้ไงวะ
時空間。燃え尽き火炎中。
潰れろ。こらえることは不可能。
โอ้พลาดบ้าจริง เอา พลาดกว่า
俺は誰にも捕らえられん。
世界は必要ない。
อ้าวไม่โดนว่ะช้าไปเหรอ
痛みはない。一瞬で終わる。頃合いだ。十日の鬼となれ。
これほど。
くだらない戦いだったな。
勝負あり。
ไอ้น้อง
苦しめ。第3回戦、戦闘開始。
เอ้ยหล่นแล้ววะ เฮ้ย
一瞬。燃え尽き。
この刀に切れぬものはない。
ไอ้ดอก เฮ้ยนี่ไม่ได้ปรับภาพสุดเนี่ยมันเลยไม่ค่อยสวยงานจะวิ่งกว่านี้เดี๋ยวปรับภาพก่อน
いいだろう。
十日の鬼となれ。刀を抜くほどの敵じゃないな。
勝負あり。完勝。神が勝利する。
นอน จะปรับภาพสุดก่อนภาพไม่สุดแล้วเล่นไม่มันว่ะ มันไม่สวยกูต้องสวยๆสุดๆหน่อย เดี๋ยว ต้องสุดดิจับ4 3เมื่อกี้คือลองสุดนะมันก็เลยเป็นแบบเส้นหน่อยนึง เดี๋ยวนี้เลยลองดูดิ เราต้องเล่นตัวยากๆนะฮะเผื่อว่าแตกจะได้ไม่เขินมาก <laughs> ลืมเซฟไว้อัดอีกรอบนึงเลยว่ะโห อัดไว้ปรับสุดอีกรอบนึงนะ
神の力の前にひれ伏せ。
俺の刀の錆にしてやる。
第1回戦、戦闘開始。
อ๋อโดนว่ะ เดี๋ยวคนหรือบอทวะบอทเหรอ
火炎
นี่โดนดิ โดนไปที เอา
一瞬。
เย้ย
悪くない戦いだったな。
แต่เฮียไม่มั่นใจว่าขึ้นขึ้นหรือลงลงมันอันไหนมันสลับกันนะเฮียไม่เข้าใจเ
勝負あり。
俺の刀の錆にしてやる。
ดี๋ยวแป๊บนะ มันต้องร่างแรกปะร่างอันนี้ปะร่างสะท้อนมันถึงจะร่างเคาน์เตอร์มันจะได้แบบ
第2 回戦、戦闘開始。
หมุนรอดปะเออ เออว่ะแล้วมันออกไงวะ เอ้าออกไม่ได้เหรอ เดี๋ยว
火炎
แล้วมันวะ
燃え尽き
มันแรงนะแรงมากๆเลย
刀を抜くほどの敵じゃないな。
โดดแล้วก็แบบฟันต่อแล้วก็ลงมา
勝負あり。
ทิ่มแล้วก็ไฟ
俺に刀を抜かせてみせろ。
第3回戦、戦闘開始。
覚悟しろ。火炎
โอเค สวยงาม
十
ชวับ
日の鬼となれ。
จะต่างกันนะ
痛みはない。
เออ
一瞬で終わる。
ชวับ โอ้โหหลังสุดแล้วแบบ
いいだろう。
สวยจัดๆ ไม่เคยเล่นนะตัวนี้
くだらない戦いだったな。
เล่นโคตรมันนะบอกเลย
勝負あり。完勝。神が勝利する。これは当然のことだ。
แล้วบอกว่าได้30ทองด้วยนะแรงขึ้นครั้งแรกอะไรอย่างงี้ ใครได้อีกนะ เสร็จแล้วฮะ quest รายวันวันนี้ ไปกันยอดกัน โอเค โอ้ได้กัน มาฮะใครนะสนใจเติมพาร์ทเล็กไปแล้วนะ เจ้าหุ่นยนต์เรา
お前の過ちはこの俺を対戦相手に選
7610นะฮะเดี๋ยว แล้วก็มันจะมีอีเวนต์ตรงนี้นะอย่าลื มากดเชียร์ ที่เขา นักแข่งเชียร์เบ็ดว่าใครจะชนะ พนันว่าใครจะชนะนั่นเองนะ ก็กดอันไหนไม่ได้กดมั่วๆนะเราเอาแค่แต้มมาแลกของ 4,000 ก็มาแลกอันไหนนะอันนี้ มันจะได้ชิ้นส่วนเศษชิ้นส่วน A มาก็ถ้าโชคดีก็ได้ตัวดีๆไป แต่ถ้า ก็นั่นแหละนะโชคดีขอให้โชคดีแล้วกันทุกคนนะ อันนี้เดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกันขี้เกียจเล่น <laughs> มาเปิดชาร์ตนี้โอเคง่ายอยู่ 15เรายังไม่ครบว่ะ นี่ก็กดไหนไปก็ได้นะ กดไป มันตีบอสกันตายแล้วเหรอ ฮะ อ๋อ โอเคไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะวันนี้จะได้ไม่นานจนเกินไปนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ จัดยาราไนกะ
おお、やるじゃないか。
<laughs> โอเคบ๊ายบายครับผม จุ๊บจุ๊บ ก็ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายอย่าลืมซับด้วยนะจุ๊บจุ๊บ